สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ จะมา สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูขวัญเรือนเหลืองอ่อนนะคะ ก็จะมาทำหน้าที่สอนวิชาภาษาไทย ชั้นป .หก นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนอักษรนำนะคะ จุดประสงค์ก็คือแค่ให้นักเรียนรู้จักแยกชนิด แยกประเภท ของการอ่านอักษรนำนะคะ ว่ามีกี่อย่างนะคะ ดูนะอันแรกเลยดูความหมายก่อนอักษรนำคืออะไรก็คือพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน สระใช้ตัวเดียวกัน พยัญชนะตัวที่หนึ่ง จะเป็นตัว มีอิทธิพลว่าจะออกเสียงคำนั้นอย่างไรนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่งอาจจะเป็นอักษรสูงอักษรกลางหรืออักษรต่ำต่ำเดี่ยวก็ได้นะคะ ที่มาทำหน้าที่อักษรนำการอ่านก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือพวกที่หนึ่งอ่านพยางค์เดียวออกเสียงครั้งเดียว พวกที่สองอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะอ่านดูพวกที่หนึ่งก่อนอ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวเช่น เมื่อนำหอนำอมานำอักษรต่ำเดี่ยวหรืออมานำเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ตามเสียงตัวหอหรือตัวอแต่หอหีบออ่างเนี่ยไม่ออกเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นยาอยู่อย่างอยากนะคะตัวอย่างนะออ่างยอยักษ์สระอาไม่เอกเนี่ยออกเสียงยอยักษ์แต่ออ่างไม่ออกเสียงนะคะจึงอ่านว่ายา ยาตัวต่อไปก็คืออยู่แล้วก็อยากแล้วก็อยากนะคะ อ่ะทีนี้ตัวอย่างอื่นหอนำงองู เช่นหงายหงุดหงิดเหงาหงอยเหงื่อพวกนี้ออกเสียงงองูทุกคำเลยแต่หอหีบที่มานำไม่ออกเสียงนะคะตัวอย่างต่อไปหอนำยอหญิงเช่นย่าหญิงใหญ่ ต่อไปหอนำนอหนูเช่นหนอนหนาหนักหน่วง ค่ะตัวต่อไปหอนำมอเช่นหมูหมาใหม่หมอหม้อค่ะ ตัวอย่างอื่นนะ ตัวอย่างเพิ่มเติม สำหรับการออกเสียงนะคะ ทีนี้พวกที่สองออกเสียงสองพยางค์หมายความว่าเขียนคำเดียวแต่ออกเสียงสองครั้ง พยางค์แรกออกเสียงกึ่งอะ พยางค์ที่สองออกเสียงยังไงออกเสียงตาม ตามสระข้างหน้า แล้วก็เหมือนกับมีหอนำอยู่นะคะ เช่น สอนสูงนำสอนต่ำเดียว ขนมนะคะเวลาเขียนคำอ่านก็จะเป็นเอาขอไข่มาแทรกสระอะแล้วก็เอาหอหีบมานำพยางค์หลัง คำอื่นเช่นกันนะคะ ฉลาดชอชิงมาสระอะใส่ไปแล้วก็เอาหอหีบมานำพยางค์หลังก็จะเป็นฉลาดนะคะแล้วก็ คำต่อไปอ่านว่าสมุดนะคะสมุด ต่อไปอักษรกลางนำบ้าง กลางมานำคำเดียวตัวอย่างเช่น กอไก่นำนะคะกอไก่นอหนูสระโอรูปแล้วก็กอไก่สะกดอ่านว่ากนกนะไม่อ่านกนกนะลูก แล้วก็เวลาเขียนคำอ่านเอากอไก่ตัวนำมาเอาสระอะใส่ไป ขีดกั้นด้วยยัติพังหรือภาษาขีดนี่แหละเราเรียกเด็กๆว่าขีดนะคะ อ่ะ คำอ่านพยางค์หลังก็เอาหอมานำเอานกมาเอาหอมานำกลายเป็นหนกกันนกคำต่อไปจึงอ่านว่าอันหนึ่ง จรัสอ่าสังเกตตัวหลังเนี่ยจรัสสะกดด้วยสอเสือเวลาเขียนคำอ่านต้องเปลี่ยนเป็น มาตราสะกดแม่เดิมของมันก็คือดอเด็กเพราะว่ามันอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะ อ่าลองทำแบบฝึกหัดกัน นี้มาดูนะคะ หน้าแรกจะเป็น เรื่องความรู้นะคะในความรู้คล้ายๆที่ครูสอนเมื่อกี้นี้ลูกอ่ะ เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วไม่เข้าใจก็มาดูอันนี้เพิ่มเติมได้นะคะ อ่าอันนี้จะเป็นการเติมคำง่ายๆนะคะนำอักษรนำ ในในช่องว่างเนี้ยมาเติมในในกล่องเนี้ยมาเติมในช่องว่าง ให้ได้ความหมายชัดเจนถูกต้องนะคะอ่า ต่อไปหน้าสองก็จะเป็นเล่นกันเอามาเล่นกัน มีอยอยสี่คำเลยอนำยอเอามาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเช่นข้อหนึ่ง เอาอะไรดี ดูความหมายนะเออถูกต้องยาเอามือแหย่ปลั๊กไฟ ข้อสองฉันชอบกินผลไม้หลายอย่าง ข้อสามฉันดูแลน้องอยู่บ้าน ง่ายๆนะเอาลองเติมดูหน้านี้จะไม่มีในใบงานนะคะแต่ว่าครูจะแทรกให้ไว้เติมเล่นๆนะต่อไป ทีนี้การบ้านก็จะมีสองหน้า หน้า อันนี้แบบฝึกหัดที่สามนะคะหน้าสาม ก็จะเป็น เอ่อเขียนคำอ่านอะไรก็ไปดูในใบงานได้เลยนะคะใบแรกเลยเป็นความรู้อ่ะลองยกตัวอย่างทำไงลูกเขียนคำอ่านเอาสอมา เอาสระอะใส่ไปแล้วก็ขีดกั้นยติพังแล้วก็เอานมมาเอาอะไรมานำหน้านมอ่ะนำด้วยหอหีบนะคะ ก็จะเป็นสะหนมสออะสะขีดหอนอมอหนม ก็ต่อไปเลยลูกทำไงชอชิงมาสระอะไปขีดกั้นแล้วก็เอาลองมาเอาหอนำลอง นะก็จะได้ว่าชอชิงสระอะขีดหอหีบลอลิงออ่างงองูอ่านว่าฉะหลองค่ะง่ายๆนะคะทีนี้ข้อสี่ต้องระวังนะเพราะว่าทอทหารสะกดต้องเปลี่ยนให้เป็นดอเด็กค่ะนะคะ อ่ะทีนี้หน้าต่อไปจะกลับกันเขาจะให้คำอ่านมาแล้วให้เขียนเป็นคำศัพท์อ่ะเรียนทำไงวิธีการง่ายๆเอาสระอาออกเอาหอหีบออกไปเออก็จะเหลือแค่ขอไข่ นอนหนูมอม้าก็คือขนมนั่นเองนะคะ ข้อสองขยันเอาวิธีเด็กๆเทคนิคทำยังไงเอาสระอาออกไปเอาหอหีบออกไปเหลือขอไข่ยอยักษ์ในอากาศนอนหนูก็คือขยันนั่นเอง ง่ายๆนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็ดู YouTube ดู ใบงานนะคะใบความรู้ข้างหน้าแล้วก็สามารถหาคำความหมายเพิ่มเติม ดูความรู้เพิ่มเติมใน Google ก็ได้นะคะเสิร์ชหาคำตอบเอาไม่ว่ากันขออย่างเดียวให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะเพื่อประโยชน์ของนักเรียนเองนั่นเองนะคะ
พยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นอักษร คำที่มีอักษรนำ สวัสดีครับน้องๆ จำกันได้ไหมครับว่าพี่สัญญาอะไรไว้ ใช่แล้วครับ วันนี้พี่มีเรื่องคำที่มีอักษรนำมาฝากน้องๆ อยากรู้กันหรือยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้คำที่มีอักษรนำไปพร้อมๆกันเลยครับ อักษรนำคือพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง และพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรเดี่ยว ให้ออกเสียงเป็นสองพยางค์
อันนี้เป็น YouTube
พยางค์หลังออกเสียงตามพยางค์หน้า
แทรก YouTube
เช่น พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลัง งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า สงบ อ่านว่า สะงบ สนุก อ่านว่า สะหนุก สมอง อ่านว่า สะหมอง ขยาย อ่านว่า ขะยาย ฝรั่ง อ่านว่า ฝะรั่ง ฉลาด อ่านว่า ฉะลาด ถวาย อ่านว่า ถะหวาย น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรสูงนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางกันบ้างดีกว่าครับ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังงองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า องุ่น อ่านว่า อะงุ่น กนก อ่านว่า กะหนก จมูก อ่านว่า จะมูก จริต อ่านว่า จะริต ตลก อ่านว่า ตะลก ตวาด อ่านว่า ตะวาด น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรกลางนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นหอหีบกันบ้างนะครับ พยัญชนะตัวหน้าของอักษรเป็นหอหีบ และตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยว หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่าง พยัญชนะตัวหลังเป็นยอยักษ์ ให้ออกเสียงพยางค์เดียว ไม่ออกเสียงหอหีบหรือออ่าง แต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์เป็นไปตามเสียงตัวหอหีบหรือออ่างที่นำ คำที่มีหอหีบนำ เช่นคำว่า หวัง ใหญ่ หนึ่ง หมาย หยุด หลับ คำที่มีออ่างนำ เช่นคำว่า อย่า อยู่ อยาก อยาก น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับ น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้เรามาทำกิจกรรมส่งท้ายกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงเลือกคำที่มีอักษรนำจากประโยคต่อไปนี้ บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบ เด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนาน แสงสว่างค่อยๆลดลง อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจน ห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายทีหลัง คำที่เป็นอักษรนำคือประโยคที่หนึ่ง บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบคือคำว่าสงบ ประโยคที่สองเด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนานคือคำว่า สนุกสนาน ประโยคที่สามแสงสว่างค่อยๆลดลงคือคำว่าสว่าง ประโยคที่สี่อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจนคือคำว่าอยากอยู่อยากอยาก ประโยคที่ห้าห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายที่หลังคือคำว่าขยับขยาย เป็นยังไงครับน้องๆวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรนำกันไปมากเลยทีเดียวในชั่วโมงต่อไปพี่จะนำเรื่องอะไรมาฝากน้องๆต้องรอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ